งานแต่งที่ควรเต็มไปด้วยความสุข กลับหยุดนิ่งทันทีเมื่อภรรยาเก่าก้าวเข้ามาพร้อมเด็กสามคน และประโยคหนึ่งที่ทำให้เจ้าบ่าวทรุดลงตรงหน้าแขกทั้งงาน ความจริงที่ซ่อนมานานหลายปีกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคน และไม่มีใครคาดคิดว่า มันจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เชิญภรรยาเก่ามางานแต่งเพื่อดูถูก แต่มหาเศรษฐีถึงกับร้องไห้เมื่อเธอมาพร้อมลูกสามคน ใบหน้าร้องไห้ แสงไฟคริสตัลเหนือศีรษะส่องประกายระยิบระยับ แตะต้องผิวแก้วจนเกิดเสียงเบาบาง กลิ่นดอกลิลลีผสมไวน์แดงลอยคลุ้งทั่วห้องโถง จนชายหนุ่มรู้สึกขมปลายลิ้นโดยไม่ตั้งใจ เสียงแขกกระซิบกันเบาๆ เหมือนซ่อนความอยากรู้บางอย่างไว้หลังรอยยิ้มสุภาพ เขายืนอยู่กลางงานแต่งของตนเอง สูทราคาแพงแน่นรัดช่วงอก แต่กลับหายใจไม่สะดวกอย่างประหลาด นิ้วมือเย็นเฉียบ ทั้งที่เครื่องปรับอากาศไม่ได้แรงถึงขนาดนั้น เขาเชิญเธอมา ด้วยความตั้งใจที่ไม่มีใครควรภูมิใจ ความตั้งใจที่จะให้เธอเห็นว่าเขาไปไกลกว่าที่เคยเป็น พรมแดงทอดยาวตั้งแต่ประตูใหญ่ และทุกคนต่างหันไปมองพร้อมกันเมื่อมันขยับเล็กน้อย ประตูเปิดออกช้าๆ แสงจากด้านนอกส่องเข้ามาเหมือนมีใครลากเส้นความจริงมาปะทะความฟุ้งฝันของเขา เสียงส้นรองเท้าดังแผ่ว แต่กลับแทงทะลุเข้าไปในอกของเขาอย่างไม่ทันตั้งตัว ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้ามา ในชุดเรียบง่าย แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้ทุกสายตาต้องหยุดนิ่ง เธอคือภรรยาเก่าของเขา ใบหน้าสงบ ไม่แต่งมาก แต่มีรัศมีบางอย่างที่เขาจำได้ดี หัวใจของเขากระตุกแรง เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น แต่สิ่งที่ทำให้แขกทั้งงานนิ่งงัน ไม่ใช่แค่ตัวเธอ เด็กสามคนจับชายกระโปรงของเธอ เดินตามเข้ามาอย่างเงียบงัน ดวงตากลมโตต้องไปรอบห้องอย่างระมัดระวัง เสียงหายใจของเขาสะดุดทันที เหมือนมีอะไรตีเข้าที่อกจนแน่นไปหมด เธอยิ้มบางๆ เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากอากาศรอบตัว มือของเขาสั่นจนแทบถือแก้วไม่อยู่ ความเงียบในห้องหนักกว่าเดิม ราวกับทุกคนกำลังรอคำตอบบางอย่างจากเขา เด็กคนโตเงยหน้ามองตรงมาที่เขา สายตาใสซื่อ แต่กลับทำให้หัวใจของเขาเจ็บลึกลงเรื่อยๆ หญิงสาวก้าวเข้าใกล้อีกนิด และในจังหวะที่แสงไฟสะท้อนเข้าที่ดวงตาของเธอ เขาก็เห็นบางอย่างที่ทำให้ลมหายใจติดขัด บางอย่างที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน และยังไม่ทันที่เขาจะตั้งตัวได้ เสียงกระซิบของแขกก็เริ่มดังขึ้นทั่วห้อง ขยายความตึงเครียดหนักขึ้นทุกวินาที เขาจับจ้องไปที่เด็กทั้งสาม และทันใดนั้นเอง หัวใจของเขาก็สั่นวูบอย่างควบคุมไม่ได้ เมื่อเขาสังเกตเห็นรายละเอียดหนึ่ง รายละเอียดที่ทำให้เขาแทบยกมือขึ้นปิดปากตัวเองด้วยความตกใจ นิ้วมือของเขาชะงักกลางอากาศ เหมือนเวลาในห้องโถงหยุดนิ่งลงทันที เด็กทั้งสามมีดวงตาที่คุ้นตาอย่างน่าประหลาด ดวงตาที่เหมือนของเขาอย่างไม่มีทางปฏิเสธได้ แสงไฟสะท้อนสีเดียวกัน ลึก นิ่ง และเต็มไปด้วยประกายที่เขาเคยเห็นทุกเช้าในกระจกของตัวเอง เขากลืนน้ำลายจนได้ยินเสียงชัดในลำคอ ลำตัวแข็งค้าง เหมือนใครตรึงไว้ด้วยแรงที่ไม่สามารถหนีจากมันได้ เจ้าสาวของเขาหันมามอง ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขาไม่อาจหันไปสบตาได้เลย ลมหายใจของเขาแผ่วลง แต่หัวใจกลับเต้นดังรัว ดังกว่าดนตรีในงาน ดังจนเขารู้สึกเหมือนทุกคนต้องได้ยิน หญิงสาว ภรรยาเก่า ยืนตรงหน้าเขา ไม่พูด ไม่กล่าวคำทักทายใด แต่เพียงแค่มองเขา สายตานั้นนิ่งสงบจนเขารู้สึกเหมือนถูกผลักไปยืนในความผิดของตัวเอง เด็กคนกลางขยับเข้ามาใกล้ จับมือแม่ มองเขา และยิ้มบางๆอย่างไร้เดียงสา เขารู้สึกเหมือนเลือดในกายไหลย้อนกลับ ขาอ่อนแรงจนแทบพยุงตัวไม่อยู่ แก้วในมือสั่นจนไวน์แทบหก แขกเริ่มซุบซิบกันแรงขึ้น เสียงแผ่วๆรวมกันจนเหมือนพายุหมุนอยู่รอบตัวเขา ภาพเบลอไปชั่วขณะ เขากระพริบตาที พยายามตั้งสติ แต่ยิ่งมอง หัวใจก็ยิ่งยุบลงเหมือนถูกบีบ เด็กทั้งสามยืนเรียงกัน เส้นผม รูปหน้า สีผิว ความสูง แม้แต่รอยยิ้มเล็กๆตอนขี้อาย มันช่างเหมือนเขาในวัยเด็กจนแทบเจ็บ มือของภรรยาเก่าเลื่อนมาที่บ่าของเด็กคนเล็ก ท่วงท่าอ่อนโยน มั่นคง และทำให้บางสิ่งในอกของเขาแตกออกโดยไม่มีเสียง เขาอ้าปากจะถาม แต่เสียงกลับไม่ยอมออกมา ร่างกายเบาหวิว เหมือนถูกดึงออกจากโลกแห่งความจริง เจ้าสาวของเขาก้าวเข้ามาข้างๆ เธอจ้องเด็กทั้งสาม แล้วหันมามองเขา ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย ก่อนจะหลุบตาลงอย่างช้าๆ เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากแขกมุมห้อง ไม่ใช่เสียงสนุก แต่เป็นเสียงที่กรีดลงบนศักดิ์ศรีของเขาอย่างแรง เขาหันกลับไปมองภรรยาเก่าอีกครั้ง และในจังหวะที่แสงไฟสาดลงบนใบหน้าของเธอ เขาก็เห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ในแววตาของเธอไม่มีความโกรธ ไม่มีการประชด ไม่มีความต้องการจะดูถูกเขาเลยแม้แต่น้อย มีเพียงความสงบ และความแข็งแกร่งที่เขาไม่เคยเห็นตอนเธอยังอยู่กับเขา เธอสูดลมหายใจเบาๆ เหมือนกำลังจะพูดบางอย่าง บางอย่างที่อาจทำให้โลกของเขาพังทลายลงภายในเสี้ยววินาที ริมฝีปากของเธอขยับ และเขากลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว คำที่เธอกำลังจะพูด อาจเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเตรียมใจรับมาก่อนเลยในชีวิต ริมฝีปากของเธอเปิดขึ้นช้าๆ เสียงของเธอนุ่ม แต่กลับกรีดลงในห้องเงียบจนทุกคนได้ยินชัด พวกเขาอยากมาพบคุณ เขารู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าไหววูบ ลมหายใจสะดุด สายตาพร่ามัว เด็กคนเล็กขยับออกจากด้านหลังแม่ ยื่นมือเล็กๆมาหาเขา มือที่สั่นนิดๆจากความประหม่าแต่ความกล้าในแววตาทำให้เขาใจสั่นหนักกว่าเดิม เสียงกระซิบของแขกหยุดลงเหมือนถูกตัดด้วยมีด เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ปลายนิ้วชา ไหล่หนักเหมือนมีของถ่วงจนยืนแทบไม่ไหว เด็กคนโตมองเขาไม่กระพริบ แววตาเศร้าบางๆแฝงอยู่ในความอยากรู้อยากเห็น เป็นแววตาที่ไม่ควรปรากฏบนหน้าของเด็กอายุแค่นี้เลย ใบหน้าของเขาร้อนวูบ เหมือนโดนเปิดโปงต่อหน้าคนทั้งงาน แม้เธอจะยังไม่พูดอะไรเพิ่มเติมก็ตาม ภรรยาเก่าเม้มริมฝีปาก เธอพยายามยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเกรงใจ และความเหนื่อยล้าที่เธอพยายามซ่อนไว้ เธอคุกเข่าลงข้างลูกคนเล็ก จับไหล่เด็กเบาๆ เหมือนจะให้กำลังใจก่อนจะพูดต่อ พวกเขารู้แค่ว่าคุณคือคนสำคัญของแม่ หัวใจของเขาเย็นลงทันที เย็นจนเจ็บ เหมือนถูกเจาะด้วยน้ำแข็งแหลมคมทีละปลาย เขารู้สึกเหมือนทั้งห้องโถงกดทับลงมาบนอก แม้เสียงดนตรีจะยังบรรเลง แต่เขากลับไม่ได้ยินมันแล้ว เจ้าสาวของเขายืนแข็งข้างๆ มือที่เคยจับแขนเขาอย่างมั่นคง ค่อยๆเลื่อนออกไปทีละนิด เหมือนเธอกลัวจะได้ยินคำตอบบางอย่าง ภรรยาเก่าเอนจี้เงยหน้าขึ้น มองเขาตรงๆ สายตานิ่ง แต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ทำให้เขาหลบไม่ได้ ฉันไม่ได้จะรบกวนงานของคุณ น้ำเสียงอ่อนโยน แต่กลับทำให้ความละอายถาโถมใส่เขาเหมือนคลื่นซัด พวกเราแค่ผ่านเมืองนี้พอดี เขากัดฟันแน่น คำว่าพวกเราทำให้ใจเขาบีบรัดหนักกว่าเดิม เด็กคนกลางดึงชายเสื้อแม่เบาๆ เงยหน้า และถามด้วยน้ำเสียงใสบริสุทธิ์ เขาคือคนที่แม่เคยเล่าใช่ไหม เขาแทบหายใจไม่ออก เลือดวิ่งขึ้นมาที่หู โลกทั้งห้องหมุนช้าๆอย่างน่ากลัว ภรรยาเก่าหันไปลูบศีรษะลูก ก่อนจะตอบด้วยรอยยิ้มอ่อน ใช่ค่ะ เขาคือคนคนนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางอก ทั้งเจ็บ ทั้งชา ทั้งตกใจจนขยับไม่ได้ แขกเริ่มมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ เจ้าสาวเริ่มหายใจเร็ว และเขาเองก็ยืนอยู่ท่ามกลางแรงกดดันที่หนักจนแทบล้ม ภรรยาเก่าลุกขึ้นยืนอีกครั้ง มองเขาด้วยสายตาที่ไม่ฟ้องร้อง ไม่กล่าวโทษ แต่เต็มไปด้วยความจริงที่เขาหนีมาตลอดหลายปี เธอสูดลมหายใจ และพูดประโยคที่ทำให้หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น ฉันอยากให้คุณได้ยินบางอย่างจากปากฉันเอง แล้วเธอก็เอื้อมมือไปแตะแผ่นหลังเด็กทั้งสาม ดันพวกเขาให้ออกมายืนข้างหน้าอย่างช้าๆ เด็กคนโตมองเขา ยกมือขึ้นแตะอกของตัวเอง และพูดด้วยเสียงอ่อนนุ่มที่แทงเข้าไปถึงกระดูกสันหลังของเขา แม่บอกว่า เราทั้งสามเกิดมาจากความรักครั้งหนึ่ง เสียงเด็กดังสะท้อนในหัวเขา ก้อง ชัด และทำให้โลกทั้งใบสั่นสะเทือนจนแทบพังลงตรงหน้าเขา คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในหัวใจของเขา เหมือนคมมีดที่กรีดช้าๆ ไม่มีเลือด แต่เจ็บจนยืนไม่ตรง เสียงลมหายใจของเขาดังผิดปกติ หนัก สั้น เหมือนปอดกำลังหดตัวด้วยความกลัวที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เด็กคนโตยังคงมองเขา ไม่ตำหนิ ไม่โกรธ แต่ความบริสุทธิ์ในแววตานั้นกลับทำให้เขาทรมานยิ่งกว่าโทษใดในโลก ภรรยาเก่าสบตาเขาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหลุบตาลง ราวกับเธอกลัวว่าหากมองเขานานกว่านั้น หัวใจจะสั่นตามเขาไปด้วย เธอหันไปพูดกับเด็กคนเล็ก เสียงอ่อนโยนจนหัวใจเขาแหลกลงทีละชิ้น บอกเขาสิลูก เด็กคนเล็กยกมือขึ้นลูบผมตัวเอง ขยับเท้าอย่างประหม่า แล้วเอ่ยเสียงเบาราวกระซิบ แม่บอกว่า วันหนึ่งเราจะได้เจอคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง เขากลืนน้ำลายจนเจ็บคอ ลมหายใจสะดุด เหมือนคอแน่นจนพูดอะไรไม่ได้เลย เด็กคนกลางขยับเข้ามาใกล้ ยื่นรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งให้เขา รูปนั้นสั่นอยู่ในมือเด็ก แต่หัวใจของเขาสั่นแรงยิ่งกว่า เขามองรูปถ่าย ตาเบิกกว้างจนเจ็บ เป็นรูปที่เขาจำได้ดี รูปวันสุดท้ายก่อนเธอหายไปจากชีวิตเขา รูปที่เขาเคยคิดว่าทิ้งลงถังขยะไปนานแล้ว แต่ตอนนี้มันกลับอยู่ในมือเด็ก เหมือนคำประกาศความจริงที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ภรรยาเก่ามองรูปนั้น แล้วพูดช้าๆ แต่ชัดเจนจนเหมือนเสียงสะท้อนอยู่ในตัวเขา ฉันไม่เคยบอกพวกเขาว่าคุณเป็นใคร ฉันแค่บอกว่า ครั้งหนึ่งแม่เคยรักคนคนหนึ่งมาก คอของเขาแห้งสนิท นิ้วมือสั่นจนคว้ารูปแทบไม่อยู่ ขอบรูปบาดปลายนิ้ว แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อย เจ็บติงอยู่ข้างใน ลึก และหนักจนยืนแทบไม่ไหว เจ้าสาวของเขาเริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะ เธอหันมามองเขา น้ำในตาคลอ แต่ไม่ใช่เพราะสงสารเขา เป็นเพราะเธอเพิ่งรับรู้ว่าอะไรบางอย่างในเรื่องนี้ซ่อนลึกกว่าที่คิด แขกทั้งงานนิ่งงัน ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงซุบซิบ มีเพียงความเงียบหนาทึบ กดทับลงบนไหล่เขาหนักกว่าเดิม ภรรยาเก่าสูดลมหายใจ ยืนตรง ราวกับเตรียมพูดคำสำคัญที่สุดของค่ำคืนนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่ในงานของคุณ เสียงของเธอสั่นนิดๆ แต่มั่นคง ฉันแค่คิดว่า ถ้าคุณเห็นพวกเขาเพียงครั้งเดียว มันอาจเพียงพอแล้วสำหรับฉัน เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาพร่า เหมือนโลกทั้งใบกำลังละลายลงตรงหน้า ทำไม เขาพูดได้เพียงคำเดียว เสียงแห้งแตกเหมือนกระดาษเก่า เธอเม้มปากแน่น กลั้นน้ำตา ก่อนจะตอบเบาๆ เพราะคุณมีสิทธิ์รู้มากกว่านี้ แล้วเธอก็หันไปสบตาเด็กทั้งสาม ก่อนพูดคำถัดมา คำที่ทำให้ลมหายใจของเขาหยุดลงจริงๆ เพราะความจริง ไม่ควรซ่อนจากพ่อของเด็ก ทันทีที่คำว่าพ่อของเด็กหลุดออกจากปากเธอ ขาของเขาแทบทรุดลงกับพื้น เส้นเลือดในหูเต้นแรงจนได้ยินเป็นจังหวะ หัวใจเขาหยุดเต้นหนึ่งจังหวะ แล้วเต้นกลับมาแรงจนเหมือนจะฉีกออกจากอก เจ้าสาวของเขาปล่อยช่อดอกไม้หลุดจากมือ ดอกไม้กระแทกพื้น เสียงนั้นดังชัดเจนจนทุกคนสะดุ้ง ภรรยาเก่ามองเขาตรงๆ สายตานิ่ง แต่เต็มไปด้วยความเสียใจที่เก็บงำมานานหลายปี ใช่ค่ะ ฉันกำลังพูดถึงคุณ เขายืนนิ่ง ลมหายใจขาดห่วง สมองว่างเปล่า จนมีเพียงเสียงเดียวที่ดังก้องในหัว พวกเขาคือลูกของเขา และในวินาทีนั้นเอง เด็กคนโตเอื้อมมือมาจับปลายแขนเขาเบาๆ สัมผัสนั้นอุ่น จริง และทำให้เขาแทบร้องไห้ออกมาตรงนั้น เขามองลงไปที่มือเล็กๆที่แตะปลายแขนของเขา สัมผัสนั้นสั่นเบา แต่กลับหนักแน่นกว่าแรงใดที่เคยรู้สึกในชีวิต หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะ เหมือนถูกเรียกกลับจากที่ไกล กลับสู่ความจริงที่เขาหนีมาตลอดหลายปี เขาคุกเข่าลงช้าๆ สายตาอยู่ระดับเดียวกับเด็กทั้งสาม โลกทั้งใบเงียบลง เหลือเพียงเขา และพวกเขา พ่อ เสียงเด็กคนเล็กหลุดออกมาเบาๆ ไม่มั่นใจ แต่เต็มไปด้วยความหวังที่สั่นสะเทือนจิตใจของเขาอย่างรุนแรง เขาหลับตาชั่วครู่ ปล่อยให้น้ำตาหนึ่งหยดไหลลงข้างแก้ม เป็นน้ำตาที่ไม่ได้เกิดจากความอับอาย แต่เกิดจากความจริงที่กลับมาทวงหัวใจของเขาคืน เขายื่นมือไปหาเด็กทั้งสาม มือที่เคยเย็นชา ตอนนี้กลับสั่นด้วยความอบอุ่นที่เพิ่งค้นพบ พ่ออยู่ตรงนี้ เสียงของเขาแผ่ว แต่หนักแน่นจนทุกคนในห้องได้ยิน เด็กทั้งสามวิ่งเข้ามากอดพร้อมกัน ร่างเล็กๆโถมใส่เขา โอบแขน โอบคอ เหมือนปลดพันธนาการบางอย่างออกจากหัวใจทั้งสี่ดวง แขกในงานเงียบงัน แต่ไม่ใช่ด้วยความตกใจเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน และความเข้าใจที่ไม่มีใครกล้าแทรก เจ้าสาวยืนมองฉากตรงหน้า เธอสูดลมหายใจลึก ข่มน้ำตา ก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ แต่ไหล่เขาเบาๆ คุณควรอยู่กับพวกเขา น้ำเสียงเธอเรียบ แต่ไร้ความโกรธ มีเพียงความจริงที่เธอยอมรับด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าที่เขาเคยรู้ เขาเงยหน้าขึ้น มองเธอ และรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้แพ้ เธอแค่ยืนอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ของเธอเท่านั้น เธอเดินถอยออกไป ปล่อยให้เขายืนอยู่ตรงกลางห้อง พร้อมลูกทั้งสาม และอดีตภรรยาที่เงียบงันข้างๆ ภรรยาเก่ามองฉากนั้น แววตาเธออ่อนลง ไม่มีความคาดหวัง ไม่มีการเรียกร้อง มีเพียงความโล่งที่เธอไม่ต้องซ่อนความจริงอีกต่อไป เขาลุกขึ้นยืน อุ้มเด็กคนเล็กขึ้นแนบอก จับมือเด็กอีกสองคนไว้แน่น ราวกับกลัวว่าพวกเขาจะหายไปอีกครั้ง เขาหันมาหาเธอ สายตาเต็มไปด้วยคำขอบคุณที่ไม่อาจพูดออกมาได้ทั้งหมด ขอบคุณ เขาพูดแผ่วๆ แต่จริงใจที่สุดในชีวิต เธอยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่กลับมาหลังจากหายไปหลายปี พวกเขาดีใจที่ได้เจอคุณ เธอกล่าว เสียงอ่อนเหมือนลมอุ่นต้นฤดูฝน เขามองลูกทั้งสาม มองรอยยิ้ม มองแววตาที่เหมือนเขา และรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไฟในห้องโถงส่องลงบนพวกเขา ไม่ใช่เพื่ออวดความร่ำรวย หรือประกาศความสำเร็จใดๆ แต่เพื่อเริ่มต้นใหม่ ในค่ำคืนที่ควรเป็นวันแต่งงาน กลับกลายเป็นวันที่เขาได้ครอบครัวคืนมา เขากอดลูกทั้งสามแน่นขึ้น ปิดตา ปล่อยให้ความอบอุ่นเข้ามาแทนที่ความว่างเปล่าที่เคยครอบงำ และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง โลกใบเดิมก็ไม่เหลืออยู่แล้ว มีเพียงเขา ลูกทั้งสาม และผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเสียใจเพราะเขา แต่สุดท้ายกลับนำสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตกลับคืนมาให้เขาอีกครั้ง ค่ำคืนนั้น งานแต่งเลิกก่อนเวลา แต่ครอบครัวหนึ่ง กลับถูกเชื่อมกลับเข้าหากันอย่างสมบูรณ์ และสำหรับเขา มันคือการเริ่มต้นใหม่ที่งดงามที่สุด เท่าที่ชายคนหนึ่งจะขอได้ในชีวิตนี้